สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจบ้านน๊อคดาวน์หนองบัวลำภูทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ทีมงานเรามาส่งบ้านของคุณพี่วราพรนะครับ บ้าน คลองเตยนะครับ อำเภอ บางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้ก็มาไกลนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ หลังนี้นะครับ ลูกค้าถามเข้ามาเยอะเลยนะครับ ว่าอยากแวะมาชมผลงานว่าตั้งอยู่จุดไหน หลังนี้อยู่หน้าวัดเลยนะครับ หน้าวัดคลองเตยชัยศรีนะครับ พิกัดหน้าโรงเรียนนะครับ บ้านคลองเตยเลยนะครับ มาถึงเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายก็มาก็จะอยู่หน้าวัดเลยนะครับสำหรับลูกค้าอยากแวะมาชมผลงาน บางระกำก็มีหลายหลังเลยนะครับ ก็จะมี อีกโซนหนึ่งเดี๋ยวถ้าอยากชมเดี๋ยวแชร์พิกัดให้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นไซส์ใหญ่เลยนะครับ อีกหลังหนึ่ง หลังนี้ก็เป็นไซส์6x6นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ 18 นาฬิกาพอดี ทีมงานเราก็เดินทางนะครับ ตั้งแต่ตี 4นะครับ มาถึงก็5 โมงเช้านะครับ ติดตั้งก็ 6 ชั่วโมงนะครับ หลังนี้นะครับ ก็พื้นที่เข้าสะดวกนะครับ รถสามารถเข้าจอดได้ง่าย ก็ติดตั้งง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าให้จำน้ำจำไฟนะครับ ต่อระบบเช็ครั่วซึมเรียบร้อยนะครับ หลังนี้สีเทานะครับ สีเทาโมเดิร์นขายดี ราคาตัวบ้าน 360,000 บาทนะครับ ลูกค้าก็จะมีค่าขนส่งนะครับ โซน พิษณุโลกพิจิตรนะครับ พิจิตร สุโขทัยนะครับ ค่าขนส่งคันละ 10,000 บาทนะครับ ลูกค้าก็โซนภาคเหนือตอนนี้ก็จองกันเยอะเลยนะครับ ก็มีค่าน้ำมัน 2 คันนะครับ ก็ 20,000 บาทนะครับ ถ้าใช้ 1 บล็อกก็คันละ 10,000 บาทนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับจำน้ำจำไฟเทสระบบ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ระเบียงด้านหน้าลูกค้าเลือกเป็นกระเบื้องลายหินนะครับ ภายในก็ โทนสีฟ้านะครับ สีฟ้าก็มาแรงเหมือนเดิมนะครับ โทนภายนอกสีเทานะครับ เดินเข้าไปก็จะเป็นห้องโถงกว้างเลยนะครับ ห้องโถงนะครับ พื้นเป็นลามิเนต SPC นะครับ หลังนี้นะครับ ก็มีมุ้งลวดให้มีประตูลงหลังบ้านนะครับ ลูกค้าก็จะต่อครัวหลังบ้านนะครับ หลังนี้ก็ห้องโถงกว้างเลยนะครับ ลูกค้าก็ว่าจะขึ้น บ้านใหม่วันนี้เลยก็ไม่ทันนะครับพรุ่งนี้นะครับก็เลิกสะดวกนะครับ เรียบร้อยนะครับ ห้องนอนกว้างครับหลังนี้นะครับ กว้างเลยนะครับ สีฟ้านะครับ สวยมาก สุขภัณฑ์นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ มาถึงติดตั้งจ้ำน้ำจ้ำไฟพร้อมก็อยู่ได้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ให้อุปกรณ์พร้อมใช้งานครับผมนะครับ หลังนี้นะครับ 360,000 บาทนะครับ มาจองกันได้นะครับ บ้านคุณภาพนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ จบงบไม่บานปลายนะครับสำหรับลูกค้านะครับ อยากแวะเข้ามาชมได้เลยนะครับ หลังนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับผมนะครับ ก็เจอกันนะครับหลังหน้านะครับ เราจะไปส่งกันที่จังหวัดไหนก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันครับผม หลังหน้าครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ